การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสมุทรสาคร หนึ่ง บทบาทของผู้นำในการพัฒนาสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด จังหวัดสมุทรสาครสู่องค์กรที่มีความเป็นต้นแบบ การมอบนโยบายการบริหารสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด ภายใต้โครงการดีที่สุดสมุทรสาคร งาน งบ ระบบ คน ที่ใช้เป็นนโยบายหลักในการขับเคลื่อนและพัฒนาองค์กร ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ด้านการบริหารจัดการสำนักงานมีการดำเนินงานดังนี้ สองจุดหนึ่ง การจัดทำฐานข้อมูลกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สองจุดสอง การจัดเก็บข้อมูลกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สองจุดสาม การให้บริการข้อมูลข่าวสารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ สองจุดสี่ การจัดทำแผนการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สองจุดห้า การจัดสำนักงานตามหลัก ห้า ส สาม ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ ด้านการบริหารจัดการหนี้ สี่จุดหนึ่ง ประชุมชี้แจงการดำเนินงานให้แก่เจ้าหน้าที่จังหวัดและอำเภอ สี่จุดสอง ดำเนินการตรวจสอบโครงการข้อมูลลูกหนี้ สี่จุดสาม การจัดระบบและเครื่องมือการทำงานให้มีประสิทธิภาพ สี่จุดสี่ ดำเนินการตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนในการติดตามหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สี่จุดห้า มอบหมายอำเภอดำเนินการจัดทำแผนการบริหารจัดการหนี้ สี่จุดหก สรุปผลการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ ห้า เทคนิค นวัตกรรมในการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสมุทรสาคร นวัตกรรมในการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสมุทรสาคร ผ่านโมเดล สี่ ดี แอนด์ สี่ พี และได้จัดทำเครื่องมือการแจ้งเตือนลูกหนี้หลังมีคำพิพากษาของศาล กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสมุทรสาคร ผ่านโปรแกรมแดชบอร์ด หก ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หกจุดหนึ่ง การประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนผ่านช่องทางออนไลน์ ออฟไลน์อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง หกจุดสอง การจัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หกจุดสาม การประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุน ให้กลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายส่วนราชการต่างๆ ได้รับทราบอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง หกจุดสี่ การจัดทำวิดีทัศน์ความสำเร็จกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุน เผยแพร่ช่องทางออนไลน์อย่างน้อย ห้า กลุ่ม หกจุดห้า การออกบูธเคลื่อนที่เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนอย่างน้อยไตรมาสละหนึ่งครั้ง